ไวรัลกบยักษ์ย้ายยะลาทำโซเชียลแชร์เป็นหมื่นอเจตเฉลยที่มาชัดแล้วจ้ามันคืออะไร โซเชียลฮือฮาโพสต์จับกบยักษ์ย้ายที่ยะลาตัวใหญ่เท่าคนแชร์ว่อนกว่าหมื่นครั้งด้านอาจารย์เจตเฉลยที่มาภาพนี้ไม่ใช่อย่างที่คิด จากกรณีโลกออนไลน์แชร์ภาพของผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งเป็นภาพของกบขนาดใหญ่ถูกจับมาแขวนไว้ขนาดใหญ่กว่ากบธรรมดาทั่วไปแทบจะเท่าลำตัวของคนและต้องอุ้มโดยการเอาพาดบ่าด้านหลังมีชายทำท่าคล้ายยืนจับกบ โดยโพสต์ดังกล่าวระบุว่ากบตัวนี้ถูกจับได้ที่จังหวัดยะลาจนมีการแชร์ไปกว่า หนึ่งหมื่น ครั้ง เกี่ยวกับเรื่องนี้วันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์อประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองบายอาจารย์เจตระบุว่ารูปกบยักษ์ย้ายตัวนี้โพสต์ว่าเจอที่จังหวัดยะลาแต่พอเอาไปค้นก็เจอภาพนี้จากอินโดนีเซียหลายปีก่อนแล้วโดยดูก็ค่อนข้างเดาได้ไม่ยากว่ามันเป็นแค่เทคนิคมุมกล้องเท่านั้นเอง กบที่มีขนาดตัวใหญ่และน้ำหนักเป็นกิโลกิโลนั้นเป็นไปได้แต่ไม่ใช่ตัวใหญ่ขนาดนี้ส่วนภาพนี้เกิดจากเทคนิคในการถ่ายมุมกล้องกบถูกแขวนเอาไว้ด้านหน้าแล้วคนไปยืนด้านหลังทำมือคล้ายๆจะจับโดนกบแล้วก็ถ่ายเข้ามาซ้อนกันเลยทำให้ดูเหมือนกบตัวใหญ่มาก ส่วนคนจะดูตัวเล็กซึ่งภาพนี้อยู่ในเพจของอินโดนีเซียไม่ได้พบในประเทศไทย ขณะที่เพจ เฟซบุ๊ก สวทยลากรมประชาสัมพันธ์ลงข้อมูลยืนยันว่าภาพดังกล่าวไม่เป็นความจริงเป็นภาพเก่าที่เคยมีการเผยแพร่ที่มีการจับได้ในประเทศอินโดนีเซียปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไม่ใช่ในจังหวัดยะลาแต่อย่างใด โดยภาพดังกล่าวเป็นกบโกไลแอด เกลอาฟร็อก เป็นกบที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกเท่าที่ยังมีการสืบเผ่าพันธุ์อยู่ในปัจจุบันความยาวเต็มที่ประมาณ สามสิบสามจุดสอง เซนติเมตร สิบสองจุดหก นิ้วและมีน้ำหนัก สามจุดสองห้า กิโลกรัม เจ็ดจุดหนึ่งเจ็ด ปอนด์ กระจายพันธุ์อยู่ตามแม่น้ำที่ไหลเชี่ยวที่มีสภาพพื้นเป็นทรายในป่าดิบทึบหรือภูเขาในแถบแอฟริกากลางบริเวณประเทศแคเมรูนและอิเควทอเรียลกินี ส่วนกบภูเขาเบตงหรือกบทูดเป็นกบขนาดใหญ่ที่สุดในที่พบได้ในประเทศไทยมีความยาวจากปลายปากถึงก้นประมาณหนึ่งฟุตน้ำหนักกว่าห้ากิโลกรัมมีถิ่นอาศัยอยู่บริเวณป่าต้นน้ำบนภูเขาสูงอยู่ตามลำห้วยป่าดิบเฉพาะแห่ง โดยพบภาคตะวันตกของไทยตั้งแต่ภาคเหนือจรดภาคใต้ไปจนถึงมาเลเซียและอินโดนีเซียเช่นในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าฮาฮาลาบาลาอุทยานแห่งชาติคสขาศักเป็นต้น นอกจากนี้แล้วยังพบได้ในกัมพูชาลาวและเวียดนาม ขอบคุณข้อมูลจาก เฟซบุ๊ก อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองบายอาจารย์เจต เฟซบุ๊ก สวทยะลา กรมประชาสัมพันธ์